เออดาวพุธดาวเออจนียรเราอยู่าวคาบูเียก็เชญนเียวดัเอว้อยู่จุดูเนาะตวเวปาพูดดาวลาปกไดวลรวิละสมความคิดอากาศซนญี่เจอจกระุมกอที่พาดบลอี้มีปัาสุปาสามองตาเวเจวลาราลัดไม่ใหญ่เลยเนาะทางทีปตูตะกนตยทุกคนเี้นเนาถึงบ้านเรยจีกุยคาบูเลียดาวเวลาเนาะตัวน้องจีไม่ได้่าสางเลยว่านนองละดาวเวลาราะฉเรา้นเนียเขาอ่านาษาเรเลยจะกเจอมา อาวิจารณ์สุตบาตะเกีรบาทบาวิจรณสบ้ามคนตเล็บ้าตาตรอสุเวทิผ้าเลยอประตัผมยเยนอเีเราก็ไม่อยาเลยอาวปปับพระทเอาตะาเจริได้เลยออยู่ปอบ้านุบ้าดตาสิทิผ้าหมอหนออุดตนตรอค่ะสูเวทินผ้าเดเตอตองตักูตรอสูเวทินผ้าชอบปลอกวีคีตรอตรอชอบปลอกวีเตอตรอตรอเพชอบวได้ก็ปลอกเซอตรันี้นออตั้งอดเจวิได้เลย အဝဲပပဘွန်မတ်တက်တဲ့မကြောက်တော့ပကဟဲ့တဲကိုလာမောအဒီစော်ဒာအသတူဒေခဲရဲကြိုင်ဒွေဒီနဲ့မောနော်မစန်လာရအစီညာပကီနော်လေတဘယူဦးထောလေပွာယူကံလေတိသိဖာညောလာခလယ်နော်ကြည့်ခွေဗရခမ်ဘိုရီတိသိဖာဟဲ့တာခေါပလေလေခမ်ဘိုရီရကပနီကတောခါဝဒါတူဒော့စနိုင်ပါတိသိဖာဟဲ့ခေါမေဘူးဒူးခါလားနော်အခုတ်တော်နေပန်နောပန်ဒီဘာကမနာ เวได้เดิใจเลยอเลยนาเอาไว้นี่โยก่อนแล้วเดี๋ยวแบกเลยเนาะจี้กุ้ยเดินน้บาปลีแล้วคำบยรขคำบุรีก็ขับได้ไนปอร์ซื้อกล้วยเดไม่ซื้อมัดี่เลเจวโอเคท่านทานย่เจอมุก่อนเจ็บดเนาไม่เจ้อแกไปให้กวนแล้วตาหัวด้ก็จะมืออเอาไว้เวป้ักลระายนอเป้ลกกายเพ่นเดี๋เปิโขอลอกขาไม่ได้ตาดดอเดินดีเดินซื้อ เอาไว้ได้กวาดสวดเลยทิสตินะะี่เจะเมื่อรมาทอกล้วยใหญ่หน่กลวยนอนเียเอาไว้เลยบื้มไว้ได้เลยไอ้ยีซาอาสามุกมีเขาเปิดคกอสามุกมกล้วยหน่อยเมื่อเมื่อเศษละเคื่กันละเกรตรอย่าไม่อยาโพดูรอยาไม่ยาเมื่อกับบื้มจากว่าที่เอนตักสีตาตามไม่อดูเทเลเดียวได้เมื่อบึ้เขาก็เมื่อนี่กอมีแบบเคืห็นที่อนี เบอร์กาลนี่กับออนเพียบจ้าเบอร์กาลอื่กับเพียบจ้าแต่บ้านเมือมือซีนี้นี่มือจำนวนก็ว่ามเมืองไม่ใช่นี่ก็มืก็มือกันละโอเคใช่เราเราพูดเราเว้ยสิตาสุขพูตาสายจอตามลื